ขับรถทับสุนัขเพื่อนบ้านตาย เพื่อนบ้านเรียกร้องค่าเสียหาย ประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองหรือไม่
One, two, three, come on!
ประกันภัยมีไว้อุ่นใจกว่าไม่มีแน่นอน สวัสดีครับ ผมโค้ชฉลองครับที่ปรึกษาประกันภัยของคุณ หนุ่มใหญ่นิสัยดีขี้เล่นเป็นกันเองครับหยอกล้อได้ไม่โกรธแม้อยู่ในโหมดวัยทอง มาวันนี้มาพบกับทุกท่านในหัวข้อเรื่อง ขับรถทับสุนัขเพื่อนบ้านตาย เพื่อนบ้านเรียกร้องค่าเสียหาย ประกันภัยชั้นหนึ่งคุ้มครองหรือไม่ ทุกท่านคิดว่าประกันภัยคุ้มครองไหมครับ มีรถก็เหมือนกับมีลูกต้องดูแลให้ดีนะครับเนาะเหมือนกับดูแลลูกหนึ่งคน เด็กคนหนึ่งถึงเราจะดูแลดียังไง โอกาสที่เขาจะพลัดตกหกล้ม หัวล้างข้างแตกแข้งขาหักก็มีได้เป็นเรื่องปกติถูกต้องไหมครับ รถยนต์ก็เช่นเดียวกันครับ เรารักรถยนต์เราดูแลรถยนต์ของเราดีแค่ไหน โอกาสที่มันจะเฉี่ยวจะชนหรือเกิดอุบัติเหตุก็เป็นเรื่องธรรมดาครับสำหรับเคสนี้โชคดีครับที่ตัวรถไม่เป็นอะไร ไปทับสุนัขเพื่อนบ้านจนเสียชีวิต สุนัขของเพื่อนราคาแพงสุนัขเจ้าของบ้านก็เลยเรียกร้องค่าเสียหายที่ทำให้สุนัขเขาเสียชีวิต ก็เลย inbox มาถามว่าแล้วประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองไหมกรณีที่เราไปทับทรัพย์สุนัขของเขา เพราะเขาบอกว่าสุนัขก็คือทรัพย์สินของเขา เราไปทำให้ทรัพย์สินของเขาเสียหาย ประกันต้องคุ้มครองถูกต้องไหมถามมาอย่างนี้โค้ชฉลองก็เลยถามกลับไปว่า สุนัขที่เราทับนั้น เราทับบนท้องถนนหรือว่าในบ้านของเขา คำตอบก็คืออยู่บนท้องถนนครับมันเพราะบ้านเขาอยู่ติดถนน สุนัขก็วิ่งออกมาแล้วสุดท้ายรถเขาก็เบรกไม่ทันครับก็เลยเหยียบสุนัขจนเสียชีวิต ในกรณีเช่นนี้นะครับ พระราชบัญญัติจราจรทางบกบอกไว้ว่าช่องทางจราจรถูกจัดทำไว้เพื่อรถยนต์วิ่งสัญจรไปมาเท่านั้นครับ ห้ามไม่ให้สัตว์เลี้ยงขึ้นไปอยู่บนท้องถนน ถ้าหากว่ารถเราไปเฉี่ยวไปชนกับสัตว์เฉี่ยวชนแล้วรถเราเกิดความเสียหาย เจ้าของสัตว์เลี้ยงครับจะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับรถยนต์นะครับ เพราะว่าทางช่องทางเดินรถเป็นของรถยนต์เท่านั้น ไม่ใช่ของสัตว์เลี้ยง แต่ถ้าไปทับในบ้านเขา ครับบอกให้ครับคือในที่ส่วนบุคคล อันนี้ประกันชดใช้ให้แต่ มนุษยธรรมเนาะถ้าตัวเราเองควรจะแสดงน้ำใจครับ ที่เราเผลอประมาทพลาดพลั้งไปทับสุนัขของเพื่อนบ้านเสียชีวิตเราอาจจะชดเชยให้เขาบ้างตามสมควร เพื่อแสดงความมีน้ำใจและก็บอกว่าเราไม่ได้เจตนา นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง และหลายต่อหลายครั้งครับที่ คนเลี้ยงสุนัขแล้วไม่ดูแล และปล่อยให้มาเพ่นพ่านบนท้องถนน แล้วเกิดเฉี่ยวเกิดชนจนรถเขาเกิดอุบัติเหตุ หรือว่ารถจักรยานยนต์ต้องพลิกคว่ำ ระวังนะครับ เจ้าของสัตว์เลี้ยง ถ้าเขารู้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของใคร เขาตามไปฟ้องร้องค่าเสียหายได้นะครับ เรารักสัตว์ดีแล้วครับ แต่เราต้องดูแลเขาด้วยนะครับ ผมเคยเจอครับซ่อนอยู่ใต้ท้องรถที่จอดอยู่ริมถนนนั่นนะครับ พอมอเตอร์ไซค์เรามาพุ่งปุ๊บออกมาเลยเราตกใจครับโอ้ยเกือบล้มโชคดีที่เรายังมีสติอยู่ไม่งั้นก็อาจจะได้แผลจริงๆอันตรายสำหรับคลิปนี้ก็แบ่งปันกับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับเนาะถ้าเห็นว่าดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็แบ่งปันออกไปให้เพื่อนๆและถ้าสงสัยอยากจะรู้เรื่องใดเกี่ยวกับงานประกันภัยก็ inbox มาถามครับหรือว่าโทรมาถามโค้ชฉลองได้ครับที่ 094 752 4597 ครับผมด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับวันนี้ขอทุกท่านจงมีความสุขครับสุขภาพดีมั่งมีร่ำรวยร่ำรวยหล่อๆสวยๆด้วยกันทุกท่านนะครับเนาะ สวัสดีครับ